สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้พาไปชมต้นล่ำซำครับที่ผมปลูกตั้งแต่เมื่อสัก ติ๊กตัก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  หลายเดือนที่ผ่านมาแล้วกันนะ จำได้นะครับแต่ว่าไม่แน่ชัดเอาเป็นว่าจำได้แล้วกัน แต่ไม่กี่เดือนนะครับ ผ่านเอาเป็นว่าผ่านหน้าฝนมา ปลูกเมื่อตอนเดือน ติ๊กตัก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  เอาเป็นว่า พฤษภานะ ไปดูกันเป็นยังไง นี่เลยนะครับสำหรับต้นนี้เป็นต้น แรกที่ผมปลูกนะครับ แล้วก็ โตมากเลยนะครับนี่ อันดับแรกครับต้นไม้เนี่ย เขา แน่นอนครับต้องการน้ำนะครับ ต้องการน้ำแล้วก็ ยิ่งน้ำเยอะยิ่งดีนะครับ ก็ต้องเลือกประเภทของน้ำด้วยนะ ต้นล่ำซำเนี่ยผมดูตั้งแต่ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาน้ำท่วมประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ เขาอยู่ได้นะครับ เขาอยู่ได้แล้วก็เริ่มแตกใบใหม่ไหมครับ ใบเขียวๆอ่อนๆเนี่ยเขาเริ่มแตกใบใหม่เริ่มแตกยอดแทงยอดนะฮะ แตกยอดมาเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวดูครับสังเกตนะอันนี้เป็น และข้างบนก็ นี่เลยนะ ก็แตกยอดขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับนะ ตอนนี้ผมบอกตรงผมเนี่ยตัวผมเองสูงประมาณ180ตรงนี้น่าจะใกล้เคียง160กว่าแล้ว เนี่ยณเวลาตรงเนี้ย160กว่าแล้วนะผมว่ามี165ขึ้นอะ165ขึ้นใกล้ๆเคียง170อ่ะเดี๋ยวไปดูต้นที่2ต้นนี้ถือว่าโตที่สุดนะครับ นี่แก้วจอมกิ่ง ชำที่ กิ่งตอนที่ลงไว้นะครับ นี่คือต้นที่2นะ ตอนนี้ก็ เริ่มโตเริ่มอะไรมากขึ้นนี่นะครับ ล่ำซำข้อดีนะครับอย่างที่บอกเป็นไม้ยืนต้นนะแล้วก็ให้ทรงพุ่มทรงใบให้ร่มเงาดีมากๆด้วยความที่ว่าเป็นใบเขาเนี่ยเล็กนะ เมื่อก่อนเขาชื่อว่าต้นหูหนูนะครับอดีตที่ผ่านมาเขาเรียกว่าต้นหูหนูนะ แต่ว่า เมื่อ ยุคสมัยของการ เริ่มนิยมปลูกต้นไม้กันก็ทำให้รู้สึกว่าต้นนี้ น่าปลูกในบ้าน จึงมีการเปลี่ยนชื่อกันว่าเป็นต้นล่ำซำจากต้นหูหนูกลายเป็นต้นล่ำซำนะครับลักษณะเขาเหมือนหูหนูไหมเป็นใบแบบนี้ ต้นนี้ก็เริ่มสูงมากขึ้นตามลำดับ เริ่มสูงมากขึ้นตามลำดับ พื้นดินตรงนี้เป็นพื้นที่ดินแข็งนะไม่ใช่ดินแบบนุ่มอะไรมากมายนะครับแต่ว่าผ่านช่วงน้ำท่วมเขาก็ยังอยู่ได้แล้วก็เริ่มโตเริ่มอะไรนะครับ ลักษณะทรงเขาคือเป็นต้นทรงกระโดงนะส่วนต้นทรงกระโดงนะ เริ่มสวยขึ้นเป็นฉัตรขึ้นนะฮะลักษณะคือเป็นฉัตรก็คือเป็นคล้ายๆแบบคล้ายๆต้นสนอะสามเหลี่ยมอะต้นแบบต้นคริสต์มาสแบบเนี้ยทรงจะสวยนะครับ ก็จะปล่อยนี่ต้นที่2ต้นที่3 ต้นที่สามนี่เลย ต้นเนี้ย อยู่บนดอนเลย อยู่บนดอนนะมีเพี้ยเกาะต้องออกนะ เพี้ยมาเกาะต้องออกนะครับ ก็เพี้ยนี่เกิดจากมดคาบมานะ มดคาบมาแล้วตัวเพี้ยก็ จะเป็นอาหารของมดเพี้ยก็ออกลูกออกอะไรเงี้ยมดก็จะมากินนะ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่สาม ต้นนี้เขาจะทรงพุ่มเขาจะบางๆหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ดอนเลยนะ แต่ว่าต้องรดน้ำเยอะๆเขาเริ่มแตกใบใหม่แล้วนะ เดี๋ยวไปดูต้นท้ายครัวที่ผมปลูกใหม่นะครับ3ต้น นี่คือต้นล่ำซำชุด สองนะ ที่ผมปลูกท้ายครัวอีก3ต้นนะครับเพราะว่า พระอาทิตย์เนี่ย จะลงทางเนี้ยที่ตะวันตกเนี่ยหลังอย่างยอดตึกตรงเนี้ยนี่คือโกดังแลคตาซอย เนี่ย ก็เริ่มแตกยอดแล้วนั่นแสดงว่า รดน้ำ ตลอดผมรดน้ำทุกวันนะ ขยันรดน้ำทุกวันนะเขาจะแทงยอดแทงอะไรเรื่อยๆนะครับ นี่เริ่มเดินรากเริ่มเดินแล้วโอเคนะ ต้นที่สองของชุดสอง นี่คือต้นกลางนะ ต้นนี้ผมใช้น้ำเหลือใช้จากในห้องน้ำนะ ก็คือลากสายยางใส่ขวดตรงนั้นแล้วก็ น้ำทุกอย่างทุกอย่างเงี้ยก็จะมาไหลอย่างนี้กลายเป็นน้ำรดต้นไม้ไปในตัวนะครับไม่เสียเปล่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นล่ำซำที่ เป็นชุดที่สอง และต้นที่สองด้วยนี่ กำลังแทงยอดออกมานะ เนี่ยแสดงว่ารากเขาเดินดีแล้วนะครับ ปลูกเอาไว้เพราะว่าบังแดดเหมือนเดิมนะ บังแดดเพราะว่าตรงนี้เข้าท้ายครัวหลังครัวผมนะครับประโยชน์ของเขาคือเป็นร่มเงาดีมากๆนะครับ ต้นที่สามของชุดที่สองนี่มาแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ต้องรดน้ำบ่อยๆนะครับ ก็เริ่มแตกยอดแตกอะไรแล้วนะรากเริ่มเดินดีแล้วครับนี่คืออาการของรากเริ่มเดินแล้วนะครับ เริ่มเดินดีแล้วเริ่มแตกยอดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูข้างบ้านชุดแรกกันหน่อย เริ่มดีแล้วครับเริ่มแตกรากเริ่มเดินนะครับ เดี๋ยวไปดูชุดแรก ข้างบ้านอีกหน่อยครับ อันนี้ก็เป็นชุดแรกชุดข้างบ้าน ด้านขวานะด้านขวาของตัวบ้านคือ พระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้เนี่ยขึ้นแถวๆนี้ คือเป็นเงาร่มเข้าบ้านตรงนี้เลยเข้าบ้านด้านขวาของตัวบ้าน เป็นร่มเงาให้ด้านขวาของตัวบ้านนะครับ อันนี้ก็เริ่มโตนะครับ จริงๆก็ ไม่น่าเชื่อนะเขาจะโตนะแต่เขาก็โตตรงนี้เป็นที่น้ำท่วมเหมือนกันนะตอนน้ำหน้าฝนนะ อีกต้นหนึ่งนี่ต้นนี้ ปลูกตรงนี้เลยเดี๋ยวให้ร่มเงาตรงบ่อนะเผื่อมาสร้างอะไรอย่างนี้ได้ นะ แต่ก็ปลูกต้นไม้พี่เลี้ยงมะละกอ ก็กลายเป็นว่า <laughs> มะละกอโตดีกว่านะเพราะว่าแล้วก็จะทำให้ต้นเนี้ย มียอดแตกขึ้น สูงขึ้นกว่าปกติเพราะว่าต้องแข่งมะละกอนะครับเพราะว่าร่มเงาของมะละกอบางนี่มันเหมือนว่าทำให้แม่ต้นไม้เนี่ย เหมือนสูงขึ้นชะลูดขึ้นอ่ะแข่งต้นมะละกอนะครับแต่จริงๆไม่ดีนะครับ แต่ว่าเหมือนผมปลูกเป็นพี่เลี้ยงไว้กลัวเสียเวลานะครับก็เลยปลูกมะละกอไว้กินนะ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ ตอนเติบโตดีมากรดน้ำทุกวันนะครับ นี่เลยนะครับ นี่คือต้นล่ำซำนะครับเพื่อนๆต้นล่ำซำ ปลูกเป็นร่มเงาให้บ้านดีมากๆนะครับใบเขาเล็กละเอียด นะให้ร่มเงาดีมากๆอีกต้นหนึ่งนะ ต้นนี้ก็โหเป็นทรงพุ่มใหญ่นะครับ นี่ก็คือเป็นทรงพุ่มใหญ่ ดินอย่างเงี้ยเป็นดินแบบคล้ายๆดินแข็งนะมีหินมีทรายผมกองทรายไว้ปลูกบ้านนะ แต่ว่าดูลักษณะการเจริญเติบโตของต้นนี้ ก็เป็นต้นที่ทรงใหญ่นะทรงพุ่มใหญ่อันนี้ทรงพุ่มนะ ยังไม่เป็นทรงฉัตรนะ นี่คือทรงพุ่มเลยนะใบเริ่มแตกเยอะมากขึ้น อ่ะ นี่หน้าบ้านด้านขวาเดี๋ยวไปดูหน้าบ้านด้านซ้ายนะครับหน้าบ้านด้านซ้าย อันนี้คือทางหน้าบ้านด้านซ้าย หน้าบ้านด้านซ้ายก็คือเนี่ย ผมกับปลูกเป็นร่มเงาให้ระหว่างต้นนี้กับต้นนั้นนะ ให้เป็นร่มเงา ทางบันไดขึ้นบ้านแบบนี้นะเนี่ย ก็เริ่มโตขึ้นตามลำดับนะ ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าเขาจะโตนะ หมายความว่าความหมายก็คือเอ้ยมันก็โตในระดับหนึ่งที่ผมอยู่กับเขามาเป็นหลายๆเดือนเนี่ย แต่ถามว่ามันก็รู้สึกดีนะต้นไม้โตอ่ะ ขอสำคัญคือต้องรดน้ำตลอดนะเพื่อนๆอย่าขาดน้ำเด็ดขาดถ้าขาดน้ำนี่มันก็คือ ใบเนี่ยมันจะไม่ชุ่มชื้นนะ เนี่ยสังเกตดูนะครับ เนี่ยแตกใบใหม่ใบสวยเนี่ยรู้สึกดีมากเลยเพราะว่าหนึ่งผมรดน้ำทุกวันนะครับ รดน้ำทุกวันต้นไม้ก็เจริญงอกงามดีนะนี่เลยนะแตกใบใหม่เยอะมากๆนะครับ แตกใบใหม่ทุกช่อทุกยอดทุกกิ่งนะครับทุกก้านนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆนี่คือต้นล่ำซำนะแนะนำให้ปลูก บริเวณ ในบ้านดีนะครับเป็นร่มเงารากไม่ยาวไม่ทำลายกำแพงไม่ทำลายตัวบ้านนะรากเขาไม่ แผ่ขยายขนาดนั้นอ้ออีกต้นหนึ่งแถม อันนี้ผมปลูกไว้ข้างๆบ้านนะครับไอ้ตรงกลางลานบ้านเพราะว่าผมจะทำเงี้ยเป็นที่แบบ กลับรถตรงนี้ได้โดยกะทำให้ต้นไม้อย่างเงี้ยเป็นร่มอย่างนี้ นี่คือถูกน้ำท่วมตลอดนะ แล้วก็เคยถูกรถของเพื่อนผม ทับ ดีนะเขาไม่ทับต้นเลยอ่ะเขาทับแค่ระหว่างเหมือนค่อมไปอ่ะทำให้ต้นไม้ต้นนี้รอดมาถึงทุกวันนี้แล้วก็แตกยอดดีมากๆนะครับก็เริ่มโตแล้วคือตามลำดับ รดน้ำตลอดนะเพื่อนเห็นดินชุ่มชื้นไหม โอเคแนะนำให้เพื่อนๆปลูกกันนะฮะปลูกติดบ้านไว้ต้นสองต้นอย่างดีถ้ามีพื้นที่นะ เป็นร่มเงาอย่างดีมากนะครับแล้วก็เป็นไม้ที่ ไม่ผลัดใบมากมายเลยนะครับเป็นไม้ที่ไม่ค่อยผลัดใบเลยมากมายนะเป็นไม้ที่ ให้ร่มเงาดีมากๆนะครับแล้วก็ชื่อดีด้วยนะครับต้นล่ำซำโอเคขอบคุณมากนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่เพื่อนที่รับชมนะจนจบคลิปเลยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ